คือ หนูว่าครูเลิกกับครูเดโชได้เลยค่ะ
ทำไมทำไม
ทำไมอ่ะ
เออ
คนเร็วๆแบบนี้นะคะ
มันจะเร็วได้ไงคะมันจะเร็วได้ไง
ครูขาครูลืมไปแล้วเหรอคะว่า บุคคลคนนี้ เคยดื่มเหล้าในห้องพักครู
เหรอ
ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะ บุคคลคนนี้แหละค่ะเคยมีซัมติงกินกล่องแก้วกับครูฝึกสอน ในห้องพักครูครูจำไม่ได้เหรอคะตอนนั้นครูก็จับได้คาหนังคาเขา ขอร้องกราบกลางอย่านะเป็นสีอย่านะเป็นสีและสุดท้ายครูก็ใจอ่อนเป็นไงล่ะคะ
นี่อย่าบอกว่าตอนนี้เขายังไม่เลิกนะ
อุ๊ย อุ๊ย ฮัลโหลค่ะครูเพ็ญศรี
เจน เจนมาช่วยครูก่อนตอนนี้ครูเลิกกับครูเดโชแล้วครูไม่อยากเห็นหน้าเขาไม่อยากเจอเขา
เดี๋ยวนะคะ ครูเพ็ญศรีคือเป็นอะไรคะเนี่ย
เจน ไปเก็บของครูให้หน่อยที่หอครูเดโชอ่ะนะ
ฮะ ครูเพ็ญศรีค่ะ จะเลิกกันจะได้กันก็หนูเหรอคะเนี่ย
ช่วยครูหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะครูไม่อยากเจอหน้าครูเดโชแล้ว แค่หน้าหอยังไม่อยากผ่านเลยอ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะ
ช่วยครูหน่อยนะ
ได้ค่ะหนูขนเสร็จปุ๊บมาเจอกันที่ร้านซักผ้านะคะ
โอเคโอเคเจ๊เด้อ
ค่ะค่ะทำใจดีๆไว้ค่ะค่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จ แล้วของเยอะมาก เอ้า แล้วคุณเพ็ญศรีอยู่ไหนเนี่ยฮะไม่มาสักที
ยังไงเราก็ต้องไปกันอยู่แล้ว
เอ้าเจสสิก้า
เอ้าคุณเพ็ญศรีขา
อือ
ทำไมเพิ่งมาล่ะคะเนี่ยหนูขนของเนี่ยมาให้หมดแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยว ว่าแต่ ให้หนูขนของมา แล้วคืออะไรคะเนี่ยจับไม้จับมือถือแข่งกันมาขนาดเนี้ย
ก็คือ
คือครูเพ็ญศรีครับเขางอนครูคือก่อนนอนน่ะคือครูแบบไม่หอมแก้มเขาอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะคะ คือก็เลยทะเลาะกันเลย
ใช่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 
เขาเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าโอเค
คุณเพ็ญศรีค่ะแล้วแล้วของตรงนี้นะคะ
เอ้า
หนูขนเอามาให้แล้วนะคะเนี่ย
เออสงสัยเธอต้อง เธอต้องขนกลับแล้วล่ะ
โอ้ยคุณเพ็ญศรีไม่เอาหรอกค่ะ
ใช่เพราะว่าวันนี้เราสองคนน่ะเราก็คือเหมือนเหมือนคนเพิ่งดีกันนะนะครูก็เลยไปจองนั่งเรือบนแบบชั้นดาดฟ้าแบบจองแบบไอ้กู๊ดเยียเลย
กู๊ดเยียมันล้อรถค่ะ rooftop หรือเปล่า
อ๋อ rooftop อ่ะ rooftop ที่มันแบบว่าอยู่ข้างหน้าเรือ
คือหนูเข้าใจนะคะคือคนจะดีกันแต่ว่าจะดินเนอร์หรือดินเหนียวเนี่ยหนูก็ไม่สนใจละค่ะของเนี่ยของใครก็ขนเองค่ะ
ใช่ของใครก็ขนเองใครขนมาขนกลับเองแล้วกันไป
เดี๋ยวจะเสียเวลา
ได้ มึงเจอกูแน่ คุณเป็นสี่คะ
อะไรอ่ะ
คือ หนูว่าครูเลิกกับครูเดโชได้เลยค่ะ
ทำไมทำไมเออ
ทำไมอ่ะ
คนเร็วๆแบบนี้นะคะ
มันจะเร็วได้ไงคะมันจะเร็วได้ไง
ครูขาครูลืมไปแล้วเหรอคะว่า บุคคลคนนี้ เคยดื่มเหล้าในห้องพักครู
เหรอ
ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะ บุคคลคนนี้แหละค่ะเคยมีซัมติงกินกล่องแก้วกับครูฝึกสอน ในห้องพักครูครูจำไม่ได้เหรอคะตอนนั้นครูก็จับได้คาหนังคาเขา ขอร้องกราบกลางอย่านะเป็นสีอย่านะเป็นสีและสุดท้ายครูก็ใจอ่อนเป็นไงล่ะคะ
นี่อย่าบอกว่าตอนนี้เขายังไม่เลิกนะ
ยังไม่เท่านั้นนะคะครูขามีเรื่องที่พีคกว่านี้ค่ะเรื่องที่พีคก็คือว่า เมื่อสามปีก่อนตอนที่เขายังคบกับครูเพ็ญศรีใหม่ๆครูเดโช เคยโทรจีบแม่หนูค่ะ
ฮะ เคยโทรจีบแม่เธอ
เมื่อสามปีก่อนค่ะ
แต่ว่าครูเพิ่งคบกับครูเดโชได้ได้ปีเดียวเองนะ
อุ๊บ แล้ว
ครูเดโช ครูทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ครูคะ ครูคะอย่าครับ ครูคะ ครูคะอย่าทะเลาะกันค่ะครู
ครูเดโชครูเดโชไอเดโช ฮะ ไม่จีบแม่เธอเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยไอเดโช
ครูเป็นสีคะ ถ้าครูเป็นสีกับครูเดโชทะเลาะกันแบบนี้แล้วก็เลิกกันแบบนี้หนูก็ไม่ต้องขนของแล้วสิคะ
ต้องขนอยู่ดีเจสสิก้า
เอาทำไมล่ะคะ
เพราะว่าของที่เธอขนมาทั้งหมดเนี่ยครูถามก่อนว่าเธอขนมาจากห้องไหนอะ
สามหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ
ชั้น
ชั้นสาม
ถูกชั้นสามมันถูกเป๊ะเลยแต่ห้องครูคือสามหนึ่งศูนย์หนึ่งติดริมหน้าต่าง
เกินเกินมาสามห้อง
อืม
ว้ายผิดห้องค่ะหนูไม่เกี่ยว
เจสสิก้าเจสสิก้า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า